I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
ข่าวดีค่ะ ประเทศอังกฤษบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับประเทศไทย แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกามาถึงแล้วค่ะไฟเซอร์วันนี้ตอนเช้านะคะ1,500,000 โดสค่ะ ถึงประเทศไทยแล้วค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ก็จะได้ฉีดวัคซีนในล็อตนี้เลยนะคะล็อตหน้าก็จะมาอีกนะคะ ซึ่งต้องรอคิวต่อไปค่ะ ส่วนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้มอบเครื่องมือการแพทย์ ซึ่งสำคัญนะคะถังออกซิเจนนะคะ เครื่องมือต่างๆ ให้กับประเทศไทย ซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทั้ง 3 ประเทศนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ออกมาขอบคุณทั้ง 3 ประเทศนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปฟังข่าวนะคะ แนะนำค่ะ ว่าวิธีการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนของนางนะคะ หากร่างกายคุณพร้อมไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ทานยาแก้แพ้ก่อน 1 คืนค่ะ 1 วันก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนั่นแหละ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนพักผ่อนในคืนนั้นตื่นเช้ามาไปฉีดวัคซีนได้เลยค่ะ นี่คือนางนะคะ นางไม่มีไข้ไม่มีแพ้ไม่มีอะไรเลยค่ะ หากไปฉีดมาแล้วหากใครมีอาการเป็นไข้ก็ให้ทานยาแก้ไข้นอนพักผ่อนนะคะสำหรับนางนะคะ ไม่มีอาการไข้ใด ๆ เลยค่ะ ก็อย่าลืมทำตามนะคะ ไปฟังข่าวกันเลยนะคะ
มาดูเรื่องดีๆ ที่รัฐบาลประเทศอื่นเขาทำให้เราในวันนี้นะคะ
ฮะ
มีมิตรไมตรีจากหลายชาติด้วยกันทีเดียวคุณผู้ชมที่บริจาควัคซีนแล้วก็เวชภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับการแก้ปัญหาโควิด -19 ให้กับบ้านเรานะคะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ไปรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์จากรัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยบริจาคให้กับรัฐบาลไทย โดยมีเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ในการมอบครั้งนี้นะคะ
ครับ
นี่นะคะสำหรับเวชภัณฑ์ที่เขามอบให้เนี่ยก็จะมีชุดตรวจ antigen test kit 1,100,000 ชุดนะคะ เครื่องช่วยหายใจ 102 เครื่อง มูลค่า 9 ล้านฟรังก์สวิสหรือประมาณกว่า 300 ล้านบาทนะคะ อันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขณะที่ในเพจ US Embassy Bangkok นะคะของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความพูดถึงคำกล่าวของคุณแทมมี่ดักเวิร์ดวุฒิสมาชิกสหรัฐ ที่พูดถึงการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้กับไทยนะคะ บอกว่าเรากำลังจะส่งมอบวัคซีนโควิดอย่างน้อย 1,500,000 โดส เป็นล็อตแรก ซึ่งเป้าหมายก็คือการบริจาครวม 2,500,000 โดส สายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเราสำคัญเสมอมาและเสมอไปค่ะ วัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกจากสหรัฐนั้นก็จะถึงประเทศไทยเช้ามืดนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนทางเพจ UK in Thailand ของสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยค่ะ ระบุบอกว่าอังกฤษจะบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 415,000 โดสแก่ประเทศไทย
ครับ
ซึ่งจะถึงไทยใน 1-2 สัปดาห์นี้ หรือในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่จะได้รับบริจาควัคซีนเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการระบาดอย่างสาหัสเช่นนี้ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสหราชอาณาจักรจะอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะ บอกว่านายกรัฐมนตรีขอบคุณมิตรไมตรีที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรได้มอบให้ ซึ่งก็จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในบ้านเราค่ะ
นี่แหละค่ะ อยากให้ทุกคนในประเทศไทยได้รู้ว่ายังมีหลายประเทศที่มองเห็นคุณค่าของประเทศไทย และเป็นพันธมิตรกับประเทศไทย เรายามตกยากก็ยังมีประเทศอื่นที่คอยช่วยเหลือประเทศไทยอยู่ อยากให้คนไทยประเทศไทยรักกันนะคะ
Monsieur, peut-être la prendre comme ça. Moi, je tiens pas à être sa photo.
<laughs>
C'est juste ça.
Non, ouais, ça fait pas mal. Ça fait pas mal d'affaires. Fais ça comme une champion.
Ah, je m'en vais pas tout de suite, c'est juste que
Ils font à droite 15 minutes.
C'est bon.
The Pfizer 10 minutes.
Bonne fin de soirée.
Merci, merci beaucoup.
Merci encore.
Allez, YouTube. Bye. Merci pour ça. Merci.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My